เนื้อเรื่องเลย ถ้าน้องๆเพิ่มคำศัพท์อยู่แล้ว เพิ่ม part ฟังมาได้ละ เพิ่มคำศัพท์อยู่แล้วเนี่ยน้องๆสามารถจะอ่าน part เจ็ดได้ดีขึ้นมาก ดังนั้นนะคะ ไปเพิ่มคะแนน part เจ็ดอีก เป้าหมายพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย คือถึงได้ไวมากๆค่ะอ่ะก็เล่าให้กันฟังตามนี้ ถ้าใคร คือเพราะว่าหลายๆคนก็จะถามพี่หญิงว่าพี่หญิงเราจะเน้นตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกไปแบบนี้เลยตรงๆนะคะ ถ้าไม่เพิ่มคำศัพท์ยังไงก็ตาม part ฟังไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้นะคะ คือเราจะเน้นเทคนิคที่ part ฟังก่อน ได้เทคนิคปุ๊บต้องเพิ่มคำศัพท์ด้วยนะคะ part ฟังน้องๆจะไป สี่ร้อย up แน่นอน สามร้อย ไป สี่ร้อย up ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้เกิน ห้าร้อย คะแนนนะคะ แบบคะแนนเป้าหมายเกิน ห้าร้อย คะแนนเป็น หก เจ็ด แปดร้อย ต้องเพิ่มที่ part อ่านด้วย แล้ว part อ่านอย่าลืมไปเน้นที่ part หก part เจ็ด นะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็มาเล่าให้กันฟังสรุปไว้ตามนี้นะคะ ส่วนถ้าใครที่เป็นแบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆ คนจำนวนน้อยๆ อย่างที่พี่บอกว่าพี่เคยเจอนักเรียนที่ได้ part ฟังน้อยกว่า part อ่านนะ บางคนเขาถนัด part อ่าน น้องต้องไปโฟกัสสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ ก็ไปเพิ่ม part อ่านเพิ่มได้ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มที่ part ฟัง เอาที่ตัวเองถนัดก่อนนะคะ โอเคสำหรับพี่เนี่ย ก็ตอนนี้ก็มีคอร์สแยกออกมาแล้ว เป็นคอร์ส part ฟังนะคะ listening uh listen to me นะคะ เป็นคอร์ส part ฟังเลย ก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดนะคะ สาม โจทย์ สามร้อย ข้อ สาม ชุดนี้เนี่ย คล้ายกับในห้องสอบจริงมากๆนะคะ แล้วก็มี เนื้อหาอัปเดตให้พวกเราตลอดนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคนะคะ ในการทำข้อสอบให้ได้ไวขึ้นง่ายขึ้นนะคะ พิเศษตอนนี้เนี่ย ถ้าใครที่ลงเรียนคอร์ส ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส listen to me นะคะ ก็คือเป็นคอร์สเฉพาะ part ฟัง กับคอร์ส read reading นะคะ reading สี่ร้อย บวก คือคอร์สเฉพาะ part อ่าน ที่แถมนะคะ ถ้าใครลงช่วงนี้นะคะ จนถึงให้ถึงวันที่ ให้ถึงวันที่ สิบ ของเดือนนี้นะคะ ใครที่ลงช่วงนี้เนี่ย ก็คือจะได้รับฟรีหนังสือ Dictionary นะคะ เป็นเล่มคำศัพท์ให้พวกเราเลย เพราะว่าคำศัพท์สำคัญมากๆค่ะ จะช่วยผลักดันให้เราคะแนนถึงเป้าหมายได้ไวมาก ไม่ว่าจะเป็น part ฟังหรือ part อ่านก็ตามนะคะ ก็มาเล่าให้กันฟังเท่านี้นะคะ ใครมีคำถาม ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับ TOEIC อีกนะคะ ก็คุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าทักเข้ามาใน inbox นะคะ คำถามไหนที่มีน้องๆถามกันมาเยอะๆนะคะ พี่ก็จะมาอัดคลิปให้กับพวกเราค่ะ สำเร็จสำเร็จค่ะทุกคน